แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้อัปเดต 8 กุมภาพันธ์ 2566 เราจะมาอัปเดตธ.ก.ส.โอนเงินมาตรการช่วยเหลือ และยกระดับรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีผลิต 65/66 เพิ่มอีกกว่า 19 ล้านบาทในวันนี้นะคะธ.ก.ส.โอนเงินช่วยเหลือให้กับพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ผ่านโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการ และพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าว และโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวสำหรับปีการผลิต 65/66 อีกกว่า 19 ล้านบาท ซึ่งมีผู้ได้รับประโยชน์จำนวน 3,742 ครัวเรือน ในวันนี้ 8 กุมภาพันธ์ และก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เล่าข่าวเช้านี้เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ โดยล่าสุดนายกษาปณ์เงินรวงรองผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธ.ก.ส.นะคะ ได้แจ้งว่าตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 15 พฤศจิกายนที่ผ่านมา และมติคณะกรรมการธ.ก.ส.เมื่อวันที่ 21 พฤศจิกายนที่ผ่านมาเช่นเดียวกัน ได้เห็นชอบให้ธ.ก.ส.ดำเนินมาตรการช่วยเหลือ และยกระดับรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวผ่าน 2 โครงการ ก็คือโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปีผลิต 65 และ 66 และโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีผลิต 65/66 นะคะ โดยได้โอนเงินเข้าบัญชีพี่น้องเกษตรกรโดยตรงไปแล้วเป็นจำนวนเงิน 53,859.73 ล้านบาทนะคะ มีผู้ได้รับประโยชน์จำนวน 4.62 ล้านครัวเรือน โดยโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีผลิต 65/66 งวดที่ 1 ถึง 16 เป็นจำนวนเงินกว่า 7,845.40 ล้านบาท มีผู้ได้รับประโยชน์กว่า 2.59 ล้านครัวเรือน และในวันนี้นะคะ ธ.ก.ส.ได้ทำการโอนเงินช่วยเหลือเกษตรกรผ่านมาตรการช่วยเหลือ และยกระดับรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีผลิต 65/66 แก่เกษตรกรอีกกว่า 3,742 ครัวเรือน เป็นจำนวนเงินกว่า 19.23 ล้านบาท โดยแบ่งเป็นโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการ และพัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปีการผลิต 2565/66 หรือโครงการไร่ละ 1,000 บาทครั้งที่ 10 นะคะ เป็นเงินกว่า 17.92 ล้านบาท ซึ่งมีผู้ได้รับประโยชน์กว่า 3,086 ครัวเรือน และโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีผลิต 65/66 งวดที่ 17 นะคะ และงวดที่ 1-16 เพิ่มเติม เป็นเงินกว่า 1.31 ล้านบาท มีผู้ได้รับประโยชน์กว่า 656 ครัวเรือน อัปเดตข่าวดีสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวนานะคะ ธ.ก.ส.โอนเงินมาตรการช่วยเหลือและยกระดับรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าว ปีผลิต 65/66 เพิ่มอีก 19 ล้านบาทในวันนี้ 8 กุมภาพันธ์